สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมก็จะมาฝึกท่า side flip จากที่สูงนะครับ โดยผมเนี่ยจะเริ่มจากความสูงประมาณ ห้าสิบ cm นะครับแล้วผมก็จะค่อยๆไล่ระดับความสูงเนี่ยครับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้นะครับก็คือ สายวัดระดับนะครับ ปากกาเมจิกนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นะครับอันนี้ประมาณ ประมาณครึ่งเมตรนะครับ ประมาณห้าสิบเซน เอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมขออีกทีหนึ่งเพราะว่า เมื่อกี้รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยสวยครับ S อันนี้นะครับก็จะสูงขึ้นมากว่าเมื่อกี้หน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ ให้ดูนะครับว่า อันนี้ประมาณกี่เมตรนะครับ ผมมาร์กไว้นะครับก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเซนนะครับแล้วก็ จากตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับประมาณ หนึ่งเมตรนะครับอันนี้ห้าสิบนะครับแล้วก็อันนี้อีกห้าสิบนะครับลงกันเป็นหนึ่งเมตรนะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าผมจะ side flip ได้ไหมนะครับ ได้เลยผ่านทีเดียว ตรงนี้นะครับก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตรงนี้มันประมาณกี่เซนนะครับจะเริ่มวัดจากข้างบนเลยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ อันนี้ประมาณหนึ่ง หนึ่งเมตรนะครับประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับเดี๋ยวผมจะวัดต่อลงไปอีกนิดนึงนะครับ ถึงนี้ประมาณเจ็ดสิบห้าเซนนะครับมันก็จะประมาณสอง สองเมตรนะครับเพื่อน เดี๋ยวมาดูว่าผมจะ side flip ได้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันนะครับ Yes. อันนี้นะครับ แบบสูงกว่าสองรอบที่ผมทำมานะครับ แต่ผมยังไม่ได้วัดว่าอันนี้มันประมาณกี่เมตรนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนดูนะครับคือแบบยืนนี่คือแบบว่ายืดมืออีกทีนึงคือแบบไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึงว่าไม่ถึงเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้เพื่อนดูนะครับว่าอันนี้มันประมาณกี่เมตรนะครับให้ผมคร่าวๆก็ประมาณ สองเมตรครึ่งครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆจากตรงนี้นะครับที่ผมชี้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็หนึ่งร้อยเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเมตรนะครับ อ่านี่ครับ นี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเซนนะครับ แล้วก็ ผมก็จะวัดลงมาอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวนะครับ อันนี้นะครับก็หนึ่งร้อยเซนนะครับ ประมาณสองเมตรนะครับเพื่อนๆ อันนี้ ประมาณ สองเมตรสามสิบนะครับ อีกประมาณยี่สิบเซนก็จะประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะทำ side flip ได้หรือเปล่านะครับเพื่อน มาดูกันเลยครับ Yes. Yes.